สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำผัดเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำมันก่อนนะคะเพื่อนๆ จะใส่น้ำมันลงไปให้มันร้อนก่อนนะคะ เมื่อวานนะคะยายนิดไปไปไปฉีดวัคซีนมานะคะวัคซีนโควิดนะคะ เข็มที่สามนะคะ Pfizer เข็มที่สามนะคะเพื่อนๆอพอไปไปฉีดวัคซีนเสร็จก็พากันไปซื้อของซื้อพริกนะคะจะให้เพื่อนๆดูนะคะได้พริกมาเยอะแยะเลยนะคะ ได้พริกมาสองกิโลสี่ขีดนะคะแล้วก็มันม่วง เผือกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ฟักทองนะคะเพื่อนๆแบกคนกันมาโอ้โหนะคะแล้วก็มีมาม่าแล้วก็มีเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะอย่างอื่นไม่ได้เอามาโชว์นะคะแต่อันนี้คือยานิดจะ เอ่อยานิดแช่นะคะอันนี้คือยานิดแช่น้ำไว้คืนหนึ่งแล้วก็เอามาตากแห้งนะคะ ตากให้มันสะเด็ดน้ำนะคะเพื่อนๆก็จะทำการเด็ดเด็ดควันมันออกนะคะเด็ดควันออกแล้วก็จะแช่แข็งนะคะอันนี้คือ ยานิดไปได้มาหนึ่งลังเนาะมันสองกิโลกว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้มาหนึ่งลังนะคะเพื่อนๆเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันถูกมากเลยนะคะกิโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบโครนนะคะ เพราะธรรมดามันก็จะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าหรือว่าบางแห่งก็สามร้อยกว่านะคะ อันนี้ยานิดไปได้ถูกยานิดก็เลยยกลังมาเลยนะคะยกลังพริกนะคะ ดูนะคะ สวยมากเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะถูกมากๆนะคะถูกมากๆยานิดยกลังหมดเลยนะคะไปยกลังมาสองรอบแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าพริกมันแพงนะคะเห็นมันถูกนี่เราก็ต้องยกลังมาเลยนะคะเพื่อน แล้วก็จะให้ดูอะไรอีกนะคะยานิดก็จะทำ ผัดเต้าหู้นะคะผัดเต้าหู้ผักกาดขาวแล้วก็ผัดเต้าหู้กับถั่วงอกนะคะเพื่อนๆก็เมนูเต้าหู้นั่นแหละนะคะเดี๋ยวจะทอดเต้าหู้ก่อนนะคะเพื่อนๆความจริงวันนี้ก็คิดว่าผัดเต้าหู้มันง่ายๆก็ว่าจะไม่ได้ทำจะไม่ทำคลิปนะคะแต่พอดีอยากจะพูดเรื่องไปไปฉีดวัคซีนมานะคะวัคซีนเข็มที่สามนะคะเพราะว่า ยานิดทำงานกับผู้ป่วยนะคะเพื่อนๆทำงานกับผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงเนาะก็เลย ทางทางทาง ที่ทำงานเขาให้พนักงานทุกคนไปฉีดนะคะเพื่อนๆ ก็ฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เจ็บแขนนะคะตอนนี้ก็จะเจ็บแขนมากเลยนะคะ อ่า สองครั้งนะคะ ไม่เจ็บไม่เป็นไรเลยนะคะครั้งแรกยานิดฉีดวันที่ ยี่สิบ มกรานะคะ มกราปีนี้แหละ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บปวดอะไรเฉยๆเลยนะคะเพื่อนฉีดเสร็จก็ทำงานต่อเลยนะคะ ไม่ได้พักอะไรเลยนะคะ เพื่อน พอฉีดแล้วก็ขึ้นทำงานต่อเลยนะคะ เข็มแรกวันที่ ยี่สิบ มกรานะคะ เข็มที่สองวันที่ สิบแปด กุมภา อันนี้เป็นเข็มที่สามนะคะ วันที่สี่นะคะ สี่ November เอ่อ สี่ November เอ่อ เอ่อ สี่พฤศจิกายนนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นเข็มที่สามนะคะ เข็มที่สามมีความรู้สึกว่าจะเจ็บนะคะ แต่ว่าตอนฉีดไม่เจ็บอะไรเลยนะคะ มือนิ่มมากนะคะ คุณหมอนะคะ มือนิ่มมากเลยนะคะ แต่ว่าเอ่อเราเจ็บแขนนะคะ ฉีดข้างข้างซ้ายไปเจ็บที่ใต้ ใต้ชักแร้ ต้นแขนข้างขวานะคะ เพื่อนๆ ก็ตลกดีเพื่อนๆเขาก็หัวเราะกันนะคะ ฉีดอีกข้างไปเจ็บอีกข้างนะคะ เพื่อนๆ มันย้ายที่ย้ายที่เจ็บนะคะ ก็มันก็ตลกดีนะคะ อ่ะ ก็เล่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ผลข้างเคียงก็แค่เจ็บแขนนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าช่วงนี้เจนนี่ไม่ได้ทำงานเนาะ เจนนี่ดูแลคนป่วยที่บ้านนะคะ ดูโพอุ้ยที่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำงาน เพื่อนใจดีนะคะ น้องใจดีเข้ามารับนะคะ บอกว่าพี่ใส่เสื้อผ้าไปเลยนะ หนูจะไปรับไปฉีดยาเขาบอกงี้นะ เจนนี่ก็แต่งตัวเข้าไปเขาพาไปเลยนะคะ เพื่อนใจดีมากนะคะ น้องที่ทำงานนะคะ มาดูค่ะเจนนี่จะพาเพื่อนๆมาทำผัดนะคะ ทอดอันนี้ก่อนนะคะ จะทอดเต้าหู้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ นี่คือทอดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือทอดเสร็จแล้วนะคะ เราจะผัดกับผักกาดขาวก่อนนะคะ นี่คือต้นกระเทียมนะคะเพื่อน มันมีอยู่แล้วก็ใส่นะ เดี๋ยวนี้จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะเพื่อน ใส่เพื่อสีสันอันนี้เข้าไป พริกนะคะ ผงปรุงรสนะคะเพื่อน หนึ่งช้อนชานะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ใส่มากใส่น้อยตามที่เราชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะเพื่อนๆก็ผัดให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็จะมาผัดเต้าหู้กับถั่วงอกนะคะเพื่อนๆเจียวกระเทียมนะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะ ต้นกระเทียมนะคะไม่ใช่ต้นหอมนะคะ อันนี้ก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะใส่ลงไปเลยจะได้ผัดไปเลยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆอันนี้ทำกับข้าวเป็นผัดเป็นอะไรจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ถั่วงอกเราจะผัดแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆ ผัดแค่แป๊บเดียวก็ได้เลยนะคะ ผัดไฟแรง ได้แล้วนะคะผัดแค่สลดนะคะพอพอสลดนะคะเพื่อน ผัดเต้าหู้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือผัดเต้าหู้กับถั่วงอกนะคะเพื่อนๆส่วนอันนี้คือ เต้าหู้กับผักกาดขาวนะคะฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยค่ะ